สวัสดีค่ะ ตาล satantantan นะคะ วันนี้ค่ะทาทา เราจะมารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งนะคะ เก้าอี้ตัวจบมีจริงไหม <laughs> เอาละค่ะ ตาลนะคะก็คือมีประสบการณ์การแคมปิ้งมาประมาณ สาม ปีเนาะ ก็มีการ evolution เก้าอี้นะคะ มาหลากหลายแบบมากนะคะ จริงๆอะตาลมีมากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าบางส่วนก็ให้คนอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อย่างตัวเริ่มต้นที่เป็น Decathlon ที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะคะ แบบนี้นะคะก็เคยมีแต่ว่ามันจะนั่งไม่ค่อยสบายเนาะ อันนี้นะคะคือสี่แบบที่ตาลเหลืออยู่ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ อย่างแรกนะคะ แบบแรกคืออันนู้นก่อนแล้วกันเนาะ เจ้าจิ๋วนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น Naturehike นะคะ ซื้อจากแอปช้อปปิ้งค่ะ ซึ่งน้องอ่ะก็จะคล้ายๆกับ Chair One ของ Helinox เนาะ แต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่า เก็บมานะคะก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้เองค่ะ น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ราคาตอนซื้อตอนซื้อมาได้ ก็จะเป็นวันเบิลที่ได้ส่วนลดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ ตัวเนี้ยได้มาเพราะเกิดเราจะไปแคมป์ที่เขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ มันก็ต้องเลยใช้เซ็ตเล็กพกพาต้องนั่งเรือไปอะไรเงี้ย ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มา ซึ่งความรู้สึกตาลอะมันก็เลิศนะ อย่างตาลเป็นคนตัวใหญ่หน่อยใช่ปะ นั่งได้เลยค่ะ ก็แบบมันอาจจะไม่สบายมากเพราะว่าไม่ค่อยรับหัว แต่ว่าในเรื่องของความพกพาสะดวก ความรวดเร็ว ความง่ายอะในราคา แปดร้อย บาทของเขาอะคือดี เป็นตัวที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มเก็บไว้ใช้เป็นแบบ spare สำหรับทริปที่มีเพื่อนๆไปด้วยแล้วเพื่อนๆแบบไม่ได้เป็นสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเซตเคลื่อนที่เร็วมากๆอะไรเงี้ย เจ้าตัวเนี้ยก็เลิศนะคะ ว่าตอนนี้คือเจ้ารุ่นนี้นะคะ โอ้ราคาขึ้นอ๋อเหมือนเขาน่าจะปรับปรุงรุ่นใหม่ เออเป็นเป็นรุ่นนี้นะคะ วาย แอล ศูนย์ ห้า เปลี่ยนโฉมน่าจะดีขึ้นเบาขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะเออแต่ว่าราคาก็แพงขึ้นด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อืมซึ่งของ Naturehike เนี่ยมี วาย แอล ศูนย์ ห้า และ วาย แอล ศูนย์ หก ด้วยนะ ก็คือมีแบบที่มีพนักพิงข้างบนด้วยนะคะ เออมีสูงกว่านี้ แต่ว่าอันนั้นตาลไม่เคยนั่งนะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันนั่งสบายไหมนะคะ ก็ใครสนใจก็แอปช้อปปิ้งค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้ด้วยละกัน มันก็นั่งได้อย่างเงี้ย แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันเลิศตรงที่ถ้าเราไปทะเลใช่ไหม ไม่มี มันจะมีจุก เออ เออ การจมทรายอะค่ะ จมทรายจมดินอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ แบบนี้ด้วยนะคะ ให้มาด้วย ซึ่งก็คือเลิศในราคาที่ที่ตันได้มาแต่ถึงจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าซื้อวันเบิ้ลหรือวันที่มีโปรแต่ว่าก็น่าจะได้ราคาที่ดีค่ะ ตัวที่สองจริงๆอ่ะ เป็นตัวนี้เนาะ ก็คือตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกสิ ตัวแรกคือ Decathlon ใช่ปะอันนี้คือตัวที่สองของตาลที่ พอแคมป์เรารู้สึกว่าชอบอ่ะก็เลยอยากลงทุนซื้อเก้าอี้สักหนึ่งตัว ก็เลยเลือกเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Coleman Lay Chair นะคะ สี olive ก็คือ นั่งสบายปรับระดับได้สามระดับ คือมารับศีรษะด้วยแล้วก็ปรับระดับได้ ได้สามเนี่ยปรับนอนไว้ <laughs> สบายอยู่ค่ะ ถ้ามีที่วางเท้าค่ะข้างหน้าก็คือแบบ หลับได้เลยอ่ะเออ กางง่ายเก็บง่าย คือมันแค่หุบ แล้วก็กางออกเนี่ย มันคือเหมือนคล้ายๆร่มอ่ะ เนี่ยไซส์มันนะคะ ประมาณนี้ก็คือสูงประมาณเอว ตาลเนาะน้ำหนักก็ ไม่ได้หนักมาก น่าจะอยู่ประมาณสองโลนิดหน่อย อืม แต่ว่าข้อเสียของเจ้าตัวเนี้ยคือต้องคนตัวเล็กเท่านั้นอะคนที่น้ำหนักไม่เกินแปดสิบกิโลอะคือถ้าเกินปุ๊บ น้องพัง น้องขาด น้อง น้องขาดเก่ง <laughs> น้องซ่อมไปแล้วประมาณสามรอบค่ะ ก็จะมีแบบน็อตหลุดเนี่ย แล้วก็น้องขาดแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย คือถ้าหากว่าคนที่น้ำหนักเกินแปดสิบโลอ่ะ ไม่ได้เลย ไม่ควรเด็ดขาด ในส่วนของราคา ราคาเต็ม สามพันสามร้อย บาทนะคะ คือถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตอนซื้ออะเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ สีปกติก็จะแบบสีดำ สีแดง สีเขียวปี สีเขียวคริสต์มาสอะอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่ง แต่ว่าสี olive อะตอนที่นานซื้อก็คือต้องไปจองไปแย่งไปสุดฤทธิ์เลยนะ สามพันสามร้อย แต่ตอนนี้มีสีอื่น สีใหม่ สีน้ำตาล สีกากี สีอะไรเงี้ยค่ะ สวย คือถ้าหากว่าเป็นคนตัวเล็กอะเป็นสาวๆตัวเล็ก คุณหนุ่มๆที่ตัวเล็กหุ่นดี <laughs> ก็แนะนำค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบเกะกะนิดนึงอะถ้าพื้นที่ในรถอะเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แบบไปกันแค่สองคนอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นตัวจบได้อยู่นะ นั่งสบาย จริงดีจริงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยราคาก็ไม่ได้โหดร้ายไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ถือว่าโอเค แต่ว่าอย่างที่บอกอะถ้าหากว่าในทริปอะมีเพื่อนน้ำหนักเกิน หรือเพื่อนตัวใหญ่อะแล้วมานั่งอะมันจะเกิดความเสียหายได้แบบง่ายมากๆค่ะ ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยตาลซ่อมสลับกันอะสามรอบแล้วอะก็คือแบบน้องพังเก่งเหมือนกันนะคะ ก็ตัวที่สามของตาลนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ สนามเดินป่านะคะ น้องอะปรับระดับได้ด้วยนะ คือว่าจะต้องดึงจาก ตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้สามระดับเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรับแขนได้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีที่ปรับเนี่ยใช่ปะ ใส่แก้วน้ำได้ด้วย ตรงนี้นะคะ ข้างบนอ่ะ สามารถเอาถุงน้องอ่ะ ถุงแบบจ้ำ ลงไปแบบนี้ แล้วก็รูดซิปค่ะ ก็มีที่เก็บเนี่ยมันก็จะนุ่มๆ เออหนุนหัวได้ นั่งสบาย น้อง นั่งสบายมาก ต่อกอไก่ล้านตัวค่ะ คือ คนน้ำหนักเยอะแค่ไหนอะก็นั่งไปเลยไม่ต้องกลัว รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ คือนั่งสบายแบบมาก คือสามารถแบบคนตัวเล็กอะนั่งขัดสมาธิอะบนเก้าอี้ได้เลย คือน้องสบายจริงค่ะ แต่ข้อเสียของน้องคืออะไร น้องใหญ่มาก ใหญ่เท่าอกตาลอะ สูงมากนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ ราคาประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะคะ แต่ว่าสีเนี้ยก็จะหายากหน่อย อันนี้ตาลได้มาจากร้าน สามพัน Outdoor นะคะ ซึ่งก็ใครอยากไปดูของร้านเนี้ยของเยอะจริง ข้อเสียของน้องนะคะ ก็คือใหญ่แล้วก็ หนัก มาก หนักแบบสามโลได้อะแต่ว่าก็คือนั่งสบายมาก แล้วก็อีกข้อนึงก็คือถ้าหากว่าไปแคมป์ฤดูร้อนนะคะ นั่งเราจะเหงื่อออกหลัง เพราะน้องอะข้างหลังอะไม่ค่อยระบายอากาศ ก็คือแบบ ได้ตอนหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย นั่งสบาย ยิ่งถ้าแคมป์แบบ ในแคมป์มีคุณแม่คุณพ่อที่เป็นคนที่อายุเยอะๆหน่อยอะเจ้าตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์จริง สามารถนั่งหลับบนเก้าอี้ได้เลย นอนบนเก้าอี้ได้เลยอะค่ะ ถ้ารถคันเล็กอะไม่เหมาะไม่เหมาะเลยดีกว่า เก้าอี้สองตัวเต็มรถ ใช้อยู่พักนึงค่ะ แต่ว่าเหมือนช่วงหลังอะ วิธีการแคมปิ้งมันก็เปลี่ยนสไตล์ไปเนาะ ก็เลยต้องหาเก้าอี้ที่เล็กลง เพื่อตอบโจทย์การแคมปิ้งของเรา ตัวที่สี่นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ น้อง Helinox นะคะ Sunset คือเราอะบอกเลยว่าเรา bias ตั้งแต่แรก เก้าอี้ว่าอะไรวะ เจ็ดพัน <laughs> แพงมากค่ะ น้องแพงจริง เก็บมาก็เหลือไซส์ประมาณนี้นะคะ โลนึงประมาณนั้นแหละ เบามากโลนิดๆนะคะ ตัวนี้ก็คือ Sunset คือจะสูงกว่าเจ้าตัวนี้ตัวนี้คือ Chair two Helinox Chair two เหมือนกัน ตัวนี้ตันได้มือสองมาจากที่ญี่ปุ่นนะ ตัวเนี้ยซื้อมือหนึ่งจากที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ราคาที่ญี่ปุ่นก็ถูกกว่าไทยนิดหน่อย แต่ว่าที่ไทยซื้อผ่านแอปช้อปปิ้งวันเบิลก็ถือว่าโอเค ราคาก็จะอยู่ประมาณ หกพัน ยอมรับตามตรงว่า bias แต่แรกเลยเก้าอี้บ้าอะไรวะ แพงมาก พอเหมือนแบบ แคมป์มาสักชั่วระยะเวลาหนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องขนของลงจากบ้านชั้นสอง ขนของไป set up แล้วก็ขนเก็บ แล้วก็ขนขึ้นบ้าน <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าน้องมันก็ดีของมัน คือมันแพงจริงแหละ คือน้องอะมันเบามาก ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราอะสามารถที่จะขนทุกอย่างภายในรอบเดียวได้หลายชิ้นเลยค่ะ ถือเก้าอี้ได้สี่ตัวสามตัวในรอบเดียวอะเมื่อเทียบกับสนามเดินป่าที่เราขนได้ครั้งละหนึ่งตัว มันลดรอบในการขนของลดน้ำหนักลดความเหนื่อย และแถมแบบตานะเอาเก้าอี้อ่ะขึ้นบนแหลกหลังคาใช่ไหมก็ต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วแบบการที่เอาเก้าอี้ใหญ่ๆหรือเอาของใหญ่ๆขึ้นบนหลังคา มันรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยและการรับน้ำหนักของรถด้วยนะคะ คือน้องอะเบากว่าแล้วก็นั่งสบายมันอาจจะไม่ได้สบายเท่าสนามเดินป่านะแต่ความสบายมันลดลงมาแค่จิตเดียวแต่กับสิ่งที่เราได้มาความเบาความสะดวกความไม่เหนื่อยความเก็บง่ายความอะไรของเขาอะมันเลยรู้สึกว่าหลังจากที่ได้ลองใช้น้องจริงๆอะคือมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะมัน กัดฟันซื้อได้ถ้าถ้าประโยชน์ที่ได้รับมาของเขาว่ามันคือโอเคคุ้มอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันคือชุดความคิดของตาลนะมันไม่ได้สามารถที่จะใช้ได้กับทุกคนนะคะมันต้องดูว่าเราอะสไตล์ไหนมีข้อจำกัดเรื่องอะไรและการเที่ยวเรามันเป็นแบบไหนนะคะจะเทียบกันก่อน Chair two กับ Sunset นะคะ Sunset อะก็คือจะนั่งเข่าแบบเก้าสิบองศาแบบนี้เลยคนตัวสูงอย่างตาลสูงหนึ่งร้อยหกสิบนิดๆเนี่ยค่ะก็คือนั่งแบบเออสบายแล้วก็วิธีลุกลุกขึ้นลุกเดินอะไรเงี้ยสะดวกมากมันไม่จมค่ะแต่ว่าถ้าแบบเป็น Chair two อะตาลอะ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆก็คือเข่าก็จะชันขึ้นมานิดนึงถ้าใครสูงกว่านี้จะยากจะลุกยากนั่งยากต้องแบบยืดขาตลอดเวลาแต่ว่าความสบายอ่ะอันนี้ก็สบายกว่ารับสะโพกได้มากกว่าใหญ่กว่านะคะสำหรับ Chair two ความสูงไม่ควรเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นๆไม่ควรเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแหละตอนเราว่าประมาณนั้นนะสูงกว่านั้นยากลุกนั่งยากอะไรยากคุณผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะนั่งแล้วมันงอเข่าเยอะค่ะซึ่งกระเป๋า Chair two ก็เหมือนกันโลเดียวเนี่ยถ้ามีอันเนี้ย หกตัวก็คือถือทีเดียวหกตัวเลยอะคือมันเบาอะเออมันสะดวกแหละและในส่วนของ Sunset หรือว่า Chair two หรือ Helinox เก้าอี้ Helinox ทั้งหมดอะค่ะเขาก็จะมีชุดแต่งอย่างข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นตีนตุ๊กแกไว้แปะหมอนใช่ไหมคือเราสามารถที่จะ up เพิ่มได้แต่ว่ามันก็ราคา ตามแบรนด์อะเนาะอย่างอันเนี้ยก็จะมีเซต ใส่แก้วที่มันจะวางอยู่ข้างๆเก้าอี้นะคะก็คือวางแก้วได้อะไรเงี้ยถ้าใครมีแล้วแบบชุดแต่งเนี่ยก็เลือกได้ตามความเหมาะสมของตัวเองเลยค่ะส่วนตัวเนี้ยราคามือหนึ่งประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าๆค่ะแต่ว่าอันนี้ตอนได้มือสองมาจากที่ญี่ปุ่นประมาณ สามพัน บาทเนาะซึ่งถามตอนว่าเก้าอี้ตัวจบอะมีจริงไหม <laughs> คือมันอะ การแคมปิ้งอะมันมีหลากหลายสไตล์หลากหลายสถานการณ์ไปกับใครไปกี่คนไปที่ไหน มันมีหลายอย่างมากค่ะมันก็เลยทำให้การมีหลากหลายแบบอะก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แต่ว่าถามว่าตัวเดียวจบอะที่จะเป็นตัวไหนอะคือตาลอะก็แนะนำแต่ละบ้านอะไม่ได้เลยนะเพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันซึ่งอย่างบางคนอะรถใหญ่แบบโหเป็น Kia Carnival อะไรเงี้ยใช่ไหมคะรถกระบะหรือรถเงี้ยก็คือขนได้เลยแล้วก็มีสมาชิกช่วยขนเยอะมีแบบสะดวกขนได้ง่ายอะไรเงี้ยคือใหญ่แค่ไหนก็ไม่ติดนั่งสบายเป็นแบบสนามเดินป่าไปอะไรอย่างนี้ได้หรือใครตัวเล็กหน่อยเออก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็เป็นแบบ Coleman ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงื่อนไขของแต่ละบ้านของแต่ละคนน่ะก็แตกต่างกันแต่ว่าก็ที่เอามารีวิวให้ดูก็ให้ดูว่าแต่ละตัวมันใช้แตกต่างกันยังไงและมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง อย่างตาลอะไปแคมป์มันก็จะมีเพื่อนไปด้วยมีคุณแม่ไปด้วยใช่ไหมก็อยากจะไปรถคันเดียวให้ได้เพื่อประหยัดน้ำมัน ก็เลยต้องพยายามหาอะไรที่มันแบบสะดวกเล็ก แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยขนมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ออกบ่อยคือแคมป์แบบติดๆกันหลายๆครั้ง แล้วก็มีแบบไปแคมป์ต่างประเทศด้วยนะคะตอนไปแคมป์ที่ญี่ปุ่นมาอะไรเงี้ย อย่างพวกสองตัวเนี้ยมันเบาก็คือสามารถ carry on ขึ้นเครื่องบินได้เลยอะไรเงี้ย มันก็สะดวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วอะเก้าอี้ตัวจบอะของแต่ละบ้านอะมันก็แตกต่างกันค่ะ หรือบางคนเป็นแบบปีหนึ่งแคมป์แค่สองครั้งเขาจะสามารถนั่งเก้าอี้ที่เป็นแบบอีกทรงหนึ่งที่มันอาจจะนั่งไม่สบายเท่าพวก Lay Chair พวกนี้ก็ได้เออเพราะฉะนั้นแล้วมันก็พูดไม่ได้อะว่า ควรจะแนะนำตัวไหนเป็นตัวจบของใคร เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของแต่ละบ้านมันก็แตกต่างกันประมาณนี้ค่ะ การลงทุนกับเก้าอี้อะ เราก็อยากให้ทุกคนลงทุนกันนะ เพราะว่าแบบเราต้องนั่งใช้ชีวิตอยู่บนเก้าอี้แบบนานอะไรเงี้ย ถ้านั่งแล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะนั่งแล้วปวดหลัง หรือใครที่มีอาการปวดหลังอะไรอยู่เงี้ย ก็เลือกเก้าอี้ที่มันเหมาะ หรือว่าก่อนที่จะซื้อผ่านแอปออนไลน์อะไรเงี้ย ถ้าใครสะดวกไปลองที่โชว์รูมแบบใกล้บ้านอะไรเงี้ยค่ะ Helinox ก็จะมีที่พารากอนก็มีเนาะเออช็อปร้านแคมป์อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบสนามเดินป่าเงี้ยเขาก็มีในห้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเจ้าเนี่ยอาจจะยากหน่อยเนอะ Coleman อะร้านก็มีให้ลองนั่งไปลองนั่งกันก่อนได้ ไปเลือกไปลองไปนั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ดูข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ครอบครัวเรามีคนน้ำหนักประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรื่องน้ำหนักค่อนข้างสำคัญนะเพราะก็จะระบุแบบชัดเจนว่าตัวนี้นั่งยังไงกี่กิโลอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมอันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้ที่ตาลมีทั้งหมดนะคะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาเก้าอี้หรืออยากจะเปลี่ยนเก้าอี้ว่าอันนี้ดีไหมอันนู้นดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนของแคมเปญอื่น ๆ ใด ๆ นะคะ ที่ใครอยากรู้ว่าอันไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแบบไฟชุดครัวอะไรเงี้ย ใครอยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์มาบอกจะพยายามทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันค่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องตาลด้วยนะคะ หรือว่ามีอะไรคุยกันเรื่องแคมปิ้งเนี่ยค่ะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ